สวัสดีครับผม เกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ครับ เกี่ยวครับ ข้าวล้มหมดแล้วครับ อู้ แล้วครับ แล้วครับ นา 9 ไร่ครับ ยังบ่ได้เกี่ยวครับพี่น้อง หลายครับ กำลังลาบเป็ดครับ เทิงๆ หมดครับ นะครับ เดือนหงายว่าครับพี่น้องครับ เกี่ยวข้าวใส่เดือนหงายครับ เกี่ยวแล้วก็จะตากมื้ออื่นหมดแล้วครับ แต่ว่าข้าวล้มเบิดแล้วครับพี่น้อง เพราะว่ารถเกี่ยวนี่ต้องใช้เวลาแบบ ต้องรอคิวครับ เบิ่งข้าวครับพี่น้อง เบิ่งข้าว นี่แหละครับ โอ้ย หมดแล้วครับ ลูกมันเกิดหมดแล้วครับ 9 ไร่ครับ โอ้ กำลังลงไปพุ่นแล้ว พุ่นแล้วครับ โอ้ พุ่นแล้วครับ พุ่นแล้วครับ เขตมันนะครับ กำลังเกี่ยวครับ เกี่ยวประมาณ 3 ทุ่มพุ่นแล้วครับมื้อนี้ครับ ได้ดีครับ เดือนหงายครับ สวยงามเลยครับ พุ่นแล้วครับ เกี่ยวมันแล้วก็อุ้มใส่เทรลเลอร์นี่นะครับ ว่าที่จอบเอาหนูเนี่ยก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ค่ำแล้ว ข้าวก็เม็ดงามอยู่ครับ เป็นข้าวเหนียวครับ นี่แหละครับ โอ้ย กรอบหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หมดแล้ว เม็ดงามดีครับ ข้าวเหนียว บรรยากาศค่ำๆ ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ กำลังสวยงามเลยครับ หน้าหนาวแล้วพี่น้อง มันเลยค่ำเร็วครับ นี่ก็เกือบที่ 6 โมงแล้วครับ เปิดไฟแล้วครับ รถเกี่ยวเปิดไฟแล้ว ไปครับ เกี่ยวข้าวใส่เดือนหงาย
โอ้ ว้าว ว้าว
ลอง ลอง เข้าบ้านเข้าซองอย่างมื้อแต่ละมื้อละวันเนี่ย ได้นอนบ้านอย่างเที่ยวบ่ มันเมาซุมื้อติ น้องรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวพี่น้องกันแหละครับ พี่น้องกันครับ บ้านติดกัน มาเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้อง เสียงดังมากเลย คูโบต้าครับ คูโบต้า รถน้อยครับ แต่ก็เกี่ยวได้อยู่ครับ เกี่ยวแล้วก็เอาอุ้มมาใส่นี่ครับ เอาขึ้นไปตากครับพี่น้องครับ ของคู่กันเนาะ ลาบเป็ดเนี่ยเนาะ กับข้าวขึ้นเล้าเนาะ ข้าวขึ้นเล้าเกี่ยวข้าวของคู่กันต้องมีลาบเป็ด
ตอนแรกว่าเฮ็ดสุกี้ห่าน พี่น่ะไปกอข้าว ห่านเราแต่เช้าพุ้น ห่านอยู่ในตู้เย็นเฮาเนี่ย เอาเฮ็ดมาโตนึง
มื้อนั้นอันนี้ได้ปู
ปลาต้มเนาะ
คือบอกเป็ดมาลาบเนี่ยซั่น
สองตัว
แล้วเพิ่นบอกว่า ไปจับเอาที่บ้านกว่า ซั่น ไปจับเอาไหนแล้ว ซั่น คันอยากให้กินเนี่ยจับมาให้
กลับมาที่แรกแล้วสิ
พี่มื้อเกี่ยวข้าวพี่น่ะ พี่จับบ่ได้ ตาลงน่ะปล่อยลงปะเท้าเบิดเลยนะ แล้วมื้อลุ้นน่ะก็เฮ็ดหมาเนี่ย
มันอย่างนี้กะไอ้ไก่ตัวนึงไปจับ
ลาบแล้วมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเอ้ย หนานผักครับเนี่ย โอ้ หนานผักครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ นำคู่สร้างคู่สาไป โอ้ย ลุยแล้วครับพุ่นน่ะ แล้วง่ายพุ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บรรยากาศเดือนหงายครับ เกี่ยวข้าวใส่เดือนหงายพี่น้องเอ้ย ขึ้นไฮ่ที่สองแล้วครับ บรรยากาศในเมืองแลงครับพุ่นน่ะ เครื่องปั่นไฟครับพี่น้องครับ อันนี้ไฟแม่ครัว เดี๋ยวมาเบิ่งลาบเป็ด กินลาบเป็ดนำกันครับพี่น้อง โอ้ รถเกี่ยวก็ได้พุ่น อุ้มมาแล้วพี่น้อง เอามาเทมาเนี่ย เทใส่รถครับพี่น้อง โอ้ เม็ดดีแต่ว่า มันแห้งแล้วเนี่ย บ่ต้องตาก เอาเข้าขึ้นเล้ารถ
ตากมื้อเดียวเนาะ
เทใส่เล้ารถเนี่ย บ่ต้องตากดอก
ตากมื้อเดียว
จะอุ้มพี่น้องนี่ครับ จะอุ้มมันครับ
ขึ้นบ้านเฉยเลย
เทใส่รถครับ ผู้ใดแม่ง คายมันทวนๆ แล้วผู้ใด เสียงเช้าเช้าเช้าวันนี้มา ตากหลายมันที่กรอบ ข้าวที่แตกเบิด ตากบ่ได้ก็มู่อีกแล้วล่ะ อุ้มแล้วครับ ใส่อุ้ม นี่เอาขึ้นบ้านมั้ยน่ะ ไปบ้านก็นั่นมาเนี่ย รถน่ะ ได้จากไรไหนอุ้มนึง สามไฮ่บ่ เกี่ยวแล้ว เกี่ยวให้มันแล้วด้วย เกี่ยวก็มาเกี่ยวมันแล้วด้วยเนาะ เออ กองไฟ
เสียงนายอินทรีอะ
โอ้ย บ่เกี่ยวดอก จุดส่ำเนี่ยมันได้อยู่ เขาบ่ได้จุดเบิดเนาะ เขาจุดดังไล่ยุงซื่อๆ ให้เขาจุดเบิดฮาบูลาแบบไม่หลายบ่ ภาคเขาบ่ปานใดดอก ภาคเหนือบ่มันคักอะ เอ้ย มันลุกดีแต่ละบ่เนี่ย
มันยกแม่ไม่ได้เนี่ย มันเพิ่งขันที่ได้หรอก
โอ้ ลุกคัก พี่น้องเอ้ย
แม่นมองยกยกรถแม่นมันได้หรอก
เอาไทยเอกสารมามันใส่ข้อมูล
ใส่อย่างนั้นน่ะ แนวหมักน่ะ
ใส่เกลือ
ผงชูรส
ผงชูรสขาดบ่ได้
โอ้ หั่นแล้วพุ่นน่ะ
แม่รู้สึกว่ามันแฮงขึ้นอะ นี่หยัง
นี่แหละนะแซ่บ
แฮงขึ้นอะ นี่หยังแฮงอะ อันเนี้ย ลูกบอกเป็นหยัง
ขอบใจครับ
ลูกบอกเป็นหยัง ลูกบอกเป็นหยัง
เอาบ่ เอาจักหน่อยบ่ กินต้มก็ได้ดอก แผงกำลังฟดอยู่
เอ้ย น้อยเดียว
ฟดแล้ว ฟดแล้วเหรอ
เออ แม่น
เออ
ปิดเทอมบางคนกินพริกได้พุ่นล่ะ
กินกับต้ม เปิดปิดจบแล้ว มาจุ่มจบแล้ว
เรียบร้อย ปรุงเครื่องแล้ว
กินมาคืออยู่ แม่บอกว่า
บักพริกที่ใส่เด้อ บักพริกอะ
บ่ มันบ่กินเอา
เออ
หนึ่ง สอง
เอาป่ะ
2.1
เอาจักหน่อยซะ
บอกไม้จะซะ
เอากินนี่ก็ได้หรอกเนี่ย ปิ้ง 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 ปิ้ง
2.3
เอาบ่ เอาหน่อยนึง
เอา เอาก็ใส่แล้วบักพริกไปแล้ว
เออ
ชอบต้มใช่ไหม
ก็กินต้มมาละ
ต้มยี่ดูดไหนแล้ว
บักเผ็ดเลยเด้อบัดนี้ ใส่แล้วเด้อบักพริกอะ
จุ่มว่าที่ดูดเห็นสั่นเอาบ่ ต้นหอมมันแห้งมองขาดได้กินน้ำนี่ก็ให้เอาขึ้นไป โอ้ยเนาะ
ใส่ข้าวคั่วไป โอ้ มันเหลวอยู่เนาะ หวานวือๆ อยู่เว้ย
เผ็ดบ่แข็ง
เบิ่งเนี่ยกอดคอแม่
เขาแล้วก็หน่อยจะเปิดอันนั้นให้คนฟัง
เปิดยังอีก
อัดเสียงน้ำเลย
มาเหมือนมา
ตัวสีเดียว
ได้ได้คน
เออ ว่าคนเมียเดียว ได้
อันโลด
รสชาติเดิม ครับ
พริกใส่อีกหน่อยมา ของน้าพอแล้ว
แซ่บแล้ว
พริกใส่น้อยนึง
แซ่บแล้ว
เดี๋ยวโอเค แซ่บแล้ว ขนมหวาน
ครับผม มันบ่เผ็ดปานใด แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ลองคุณมาชิมมา โอ้ หอมแล้วมัน
มันที่จะกิ้งตก
เอ้า มันคือว่าหอมเลยเนาะ ใส่ใบหอมเลยไหม
เอาไฟมาอีกควันเหรอวะที่เนี่ย
บ่ใส่ต้มจ้ะ โอ้ สูตรเจ๊จุ่มบ่ใส่ต้มบ่ได้หอม เป็นบ่ เพิ่นมากินลาบเป็ดไหมคุณมา
มาไปละ
โถดู โถดู
มาแล้ว
โอเค
เรียบร้อย
โถดู ปิ้ง โถดู
ปิ้งกับต้ม
เอาซิมก่อน
ซิมหยัง
โถ คือก็จุ่มโถ
เอาซิมก่อน
กินพร้อมกันตัว
อ๋อ กินก่อนเนาะ ซิมก่อน
จุ่มโถหรือเบาเนาะโถ
เออ แล้ว
โอ้ย หนูตัวสั้นนั่นมันเป็นตาสมัยมันเป็นตาห่วง
ใส่ตัวหนูมันเบิ่งใกล้ๆ ดู ใส่
มันเป็นตาห่วง
ใส่หนู ใส่ โอ้ โอ้ ขั่วได้อิ่มอยู่ ขั่ว
โอ้ย มันตัวเท่าขา
ใส่บักพริกหลายๆ
พอขวดเบียร์สร้างเลย
ของ
ตัวบักใหญ่มื้อนั้นน่ะ
ตัวงามอยู่ นี่ก็ตัวงามอยู่นี่ หนูมันนะนี่ หนูตีนต่ำด้วยเนี่ย นี่ไงมั้ง
แม่นครับ
ถ้าลูกไม่บอกหนูนั่นน่ะ
ตีนต่ำ ตีนต่ำ บรรยากาศที่นอกพุ่นน่ะ เรียบร้อย
หมูมันหมดแล้ว
สูตรเด็ดใส่หยังกันเนี่ย ใบกะเพรา ทางคุณมาปะเนี่ย สุกแล้ว
บ่เผ็ดดอกลูก บ่เผ็ด
สุกแล้ว มา อ่ะ
เกี่ยวแทนที่ล่ะ
สุกแล้ว
สุกแล้ว
ย่างเป็ด บ่แม่นปิ้งนะ ย่างเนาะ
เออ
ย่าง ไป ไปหากิน หาข้าวกิน
โอ้ ไม่ขอสักขา
เอา หยำได้ปะล่ะ น้ำหยาบเนาะ
มันหลายขาอยู่นะ
มันตีนเนาะ มันหยุ่มเนาะ
เอาโน้ตหยำหยำกับมันโน้ตเป็นไง
ครับ
หากินพุ่นเดียว ไป ไป
อยากอยู่มีบ่เราอ่ะ
เอาไป
เอาสาดไปอีกเนี่ย
เอาไป เอา
ไป เอาสาดไปอีกเนี่ย
ไปแน่พุ่น
เอา ดูนี่ นี่หลักอยู่
เอา เอาสาดด้วย
ไปแน่
เกลือมาห้อยเนี่ย เอาได้ป่ะ
ไปเลยซิว
พวกแกงดีแต่ว่าไฟเนี่ยเนาะ ไฟแม่ค้าเนาะ
มันบ่ยาวปานนั้นซิว อันเนี้ย
นั่นแหละหอยนั่นน่ะ เนี่ยหอยงามนี่ เออ แกงอยู่ คือไม่ได้หยับสาดนะพี่ป่ะล่ะ พี่หยับสาดนะพี่ก็ได้เนาะ เออ มันใกล้ไฟนี่
เอาซิว เออ เนี่ย เดี๋ยวมา
บ่ ถอยสาดมา ถอยสาดมาพี่
พอแล้วครับ
เอามีด มีดอยู่ใส่ มีดตัดเลย พอแล้ว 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 บ่ต้องเอาลงมา เอาขึ้นไป เอา ยามมาปล่อยมันก็ดีดขึ้นบนตัวเนาะ ที่สูง เออ เออ โอเค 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 หากินมัน เออ น้ากูดอก น้ากูดอก น้ากู น้ากู เออ เอาแงงๆ ด้วย ตกน้ำด้วย ยันแงงๆ ตกน้ำด้วย
ขึ้นนั่นแหละ ทุกเบิ่งเนาะ
เอาหาปลาเขาพี่น้องเอ้ย
เหลือแต่พันลง
ระดับไหนสิ พู้นล่ะ ลาบเป็ดอะ โอ้ พริกหน่วยอยู่ไส
บ่มี
มีพริกแห้งอยู่
บ่ บ่กินหรอก
ปล่อยขึ้นได้บ่ ปล่อยขึ้น
นี่แหละปัญหา ปล่อยขึ้นมันจะดี
อ๋อ บ่เป็นหยังนั่นน่ะ
ไปด้วย ไปเลย เออ โอเค ดึงสายไป โอเค โอเค ได้ ได้ ได้
โอเค ได้
เออ สายขาดนี่กับใครเนาะ
โอเค แปลว่าหยัง
ตกลง
เกาของไปพุ่นเว้ย
ได้อยู่ ได้อยู่ ผักเด้อเหรอ
เออ สุก
ไล่หมานี่ด้วยนี่ หอม หอม ถอย หอม ถอย ถอย ถอย
มาดอก บ่มาง่ายดอก
ตัก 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 ต้องเข่าด้วยเหรอ
บ่แล้ว
ต้องเข่าเลย
ให้หลวงมันได้หยอกน้อยเนาะ
ไปละ
ใจ
เอาตักเอาแล้ว
ใจก็บ่มา
ตักเอา
เอาเดี๋ยวกูมันนี่
นกแก้เลย นกแก้
เป็นจังซี่
นกแก้บ่ละสิ นกแก้
เป็นจังซี่
เดี๋ยวเอารถพี่น้องเจ้าเนาะ
ตักต้ม ตักต้ม ตักเด้อเหรอ
เออ สุก
ไล่หมานี่ด้วยนี่ หอม หอม ถอย หอม ถอย ถอย ถอย
มาดอก บ่มาง่ายดอก
ตัก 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 ต้องเข่าด้วยเหรอ
บ่แล้ว
ต้องเข่าเลย
ให้หลวงมันได้หยอกน้อยเนาะ
ไปละ
ใจ
เอาตักเอาแล้ว
ใจก็บ่มา
ตักเอา
เอาเดี๋ยวกูมันนี่
เป็นไง ลาบเป็ดอะ คือบ่ ของเงี้ยเขียวมาเฮ็ดกับบ่มาไหม
โอ้ย หนีจากลูกน้องบ่ได้
<laughs> มันหนีบ่ได้เพราะหยัง
ห้องเป็นซื่อ มันเรื่องความสนใจ
เออ
มื้อนี้เขาบ่ได้มาหาเขา
เออ
ไปตากเขาเจ้าของ
ก็เลยออกมามันค่ำเนี่ยแม่นบ่
ออกมามาค่ำเนี่ย
เอาต้องดูแล ดูแล
บ่ได้เลย
ดูแลลูกน้อง
หาอาจารย์บ่ได้ฉันว่า
เอามันหลายตัวปานนั้นติเนี่ย มันเป็นหางมันบ่
นั่นงูเหลือมมาปานนั้นเนาะ <laughs> นี่เดี๋ยวมันนี่ตื่น
แล่นเลย ตื่นบ่
เหยียบกันแล้ว
เหยียบ
เหยียบมันเด้
กินหนูตัวยังเหยียบเหยียบแป๊ดเนาะ มันพอแล้ว
เออ
มันบอกเขาไปเกี่ยวเขาออก มันย่านแพงแล้ว
จำเป็นแล้วเนาะ ทางเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ ธรรมดาละ